นี่หัวเก่านี่ หัวเก่า
มากลมันพี่น้อง มันข้าวก่ำ อันนี้เป็นหัวเก่าเนาะ
หัวเก่า
มันข้าวก่ำพี่น้องเป็นไง ย่ามเกี่ยวเขาย่ามนี่มันก็ เป็นหัวเนาะ ยายเตี่ยว
นี่หัวบักใหญ่เล
ผู้กล
ย
ฟาดพี่น้อง นี่ หัวใหญ่ก็เตะ มันข้าวก่ำปะโท
ข้าวก่ำโบราณเฮา
ข้าวก่ำแบบโบราณโบราณพี่น้องเป็นหัวบางไงมึง เอาอันนี้คือหลายแท้ฮะ
หนวดมัน มันต้องเป็นแบบนี้
เป็นที่บอกเขา
เออ ต้องเป็นแบบนี้
ไงพี่น้อง เงาบักใหญ่ มันข้าวก่ำ
หาทางก่อน
ผู้เชี่ยวชาญกล คันก้นบ่เป็นนี่ซับหัวขาดเบิดเด้พี่น้อง
ขาดเบิด
เออ การกลนี่ต้อง เป็นผู้คนเป็นเด้ วางแผนนี่ ผู้เชี่ยวชาญ อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ้าน อากาศเย็นแล้ว
โอ้คือตันลงลึกเถอะเนาะเพิ่น
หัวใหญ่บ่
บักใหญ่ที่ลง
หัวใหญ่ปะนะ หัว
คนออกซะก่อน
คนอ้อม คอบักใหญ่เด้พี่น้องเขี้ยเดียวแม่นบ่ยาย
เขี้ยเดียว
เขี้ยเดียวพี่น้อง
เขี้ยเดียว
อันนี้บ่ได้ปลูกหรอกมันเกิดเอง คือคือมันมีอันนี้อยู่แล้วเนาะ
นี่ นั่นต้นเก่า
มันมีต้นเก่ามันต้นเก่ามันละพี่น้องค่ะ ปาด บ่มีสับพ่อเม็ดเลยมีญาติเดียวนี่เชี่ยวชาญอีหลีพี่น้อง
โอ้โหเบิ่งสิงัดขึ้นบ่หลายคัก
ปาดหัวบักไงพี่น้องนี่ โทษโทษโทษ งัดเลย
อ๋อ
ฟังเสียงปาด ปาด
นะ เด้อ
โอ
โอ้เดี๋ยว้ยังจับอยู่ดิแย่นี่พูด
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
มันแตก
แตกเลย
เออ
มันข้าวก่ำ ประกอบไปด้วย แงะบัดนี้
เฮ้ย
แกะออกบัดนี้
มาหัวเหงาใหญ่ครับ
จงมองได้ไว้เฮ็ดแนวมันละบัดนี้
เอาข้อเอาเลาะหัวเลาะนี่มันล่ะจังซับฝังไว้
ไว้แต่เฮ็ดแนวปีหน้าพี่น้อง อันนี้เป็นหัวใหม่ปีนี้เด้เนาะ
หัวใหม่หัวเก่าออกแล้ว
หัวใหม่เบิดใส่ละหัวเก่ามันหันเฮาทิ่มใส่ละ
กินใส่บ่ อันดี
โอ้ นี่พี่น้อง หัวเก่าหัวเดียวนี่นี่
ดูนี่
เวลาผ่านมาปีหนึ่งล่ะ
เออ
สาธุ
เอ้ยเนี่ย
ต้องเอามีดไปนี่ออกเนาะ
เออแค่ออก้
อุ ยแล้วมันนี่พี่น้อง
พูด
นะ ปาดโธกินเบิดคุ้มกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
บ่แล้วพูดอ่ะ วันนี้แห้งไงแห้งบัดพูด
นี่ ตาอ่อนซ่อนแท้
เฮ้ย โอ้ยเอาแนวแงะออกผ้าแงะจังสิได้
มันเข่ากำพี่น้องทั้งบ้านเอิ้น
มันเขากำ
ภาษากลางเขาเอิ้นมันอีหยังบ่
มันหยัง
แถวบ้านนี่เอิ้นมันข้าวก่ำพี่น้อง สีงามงาม
เนาะ
ใส่โอ้นั่นบ่ฝังไว้ อันนี้ฝังไว้พี่น้อง คอมันฝังไว้ปีหน้าเกิดอีกเนาะ
เกิดอีก
ยายแต๋วลองสับเบิ่งหัวมันจักอันมันกันนะ
จับหัวใด
สับหัวได้ก็ได้ที่มันโชว์งามๆจักหน่อยโชว์หัว
สีเขียวๆเอานี่บ่
บ่แม่นโชว์สีม่วงๆมันนี่แม่
โอ้สีม่วงๆสิ
แม่น
จับตัวนี้เนาะ
แม่นเอาสับโชว์จักหน่อยกัน นานพี่น้องใส่กันนะ มึงเนี่ยป้าดโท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 พี่น้องมึงเนี่ย คือสีงามคักแท้ มันข้าวก่ำ ปฏิโท
มันก็เกิดขึ้นคือเก่า
เอาไปเฮ็ดของหวานพี่น้องเอาไปเชื่อมก็ได้
เอาไปเสี่ยมไป
เอาไปบวชเนาะ
บวช
บวชมันข้าวก่ำ ไปเฮ็ดบวชเฮ็ดของหวานกินพี่น้อง กินเบิดคุ้มกับบ่เบิด
บ่แล้ว
กอเดียวมั้งเนี่ยนี่ นี่พี่น้อง
ฝังไว้บ่
เออซุ่มนั่นฝังไว้ให้มันเกิดอีกพี่น้อง
ฝังไว้ล่ะ
นี่ซุ่มฝัง อันนี้คือซุ่มเสือไปกิน
ไปกินซุ่ม
นี่พี่น้องโอ้ยจะมันงามค่ะ สีแม่สวยค่ะ
สีม่วงคักเนาะงาม
สีม่วง มันม่วง มันม่วงมันข้าวก่ำ สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอด
ฝังไว้นี้ ฝนตกมากกับฟ้าฝนตกไหมกับฟ้าไหมฝนไหมกับโป่งคืนเดือนหกเดือน
อืม
อ่าเดือนหก
ไปไปเฮ็ดของหวานกินบัดพี่น้อง ไป บวช ไปเชื่อม
เทียมใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล
กินบ่เบิด หลาย ใส่บักพร้าวใส่น้ำตาลดีๆแซ่บ ตานายพี่น้อง